เขาว่าแม่เหล็กแรงสูงตัวนี้มันดูดแรงนะฮะเดี๋ยวมาลองกับตัวแม่แรงตัวนี้เลย นี่เลยนะฮะอันนี้เป็นแม่แรงในตัวนี้ หนักประมาณ 6-7 โลนะฮะ6 โลกว่าๆเลยอันนี้ก็จะสามารถ มันก็ถ้าหน้าสัมผัสมันจับเต็มเนาะมันก็จะสามารถดูได้มันก็ขึ้นอยู่กับหน้าสัมผัสด้วยนะนี่นะฮะ หน้าสัมผัสกับตัวที่เป็นโลหะถ้าเป็นแผ่นหนาๆก็มีแรงดูดที่ดีกว่าถ้าเป็นแผ่นบางๆก็จะดูดได้แบบแรงดูดก็น้อยกว่าอะไรประมาณนี้ ใครต้องการเอาไปไว้ใช้เนาะนี่ เอาไปไว้ใช้เก็บของเอ่ยที่ว่ามันร่วงลงไปแล้วเราเก็บไม่ถึงเอาตัวนี้ผูกเชือกแล้วก็หย่อนลงไปได้นะฮะ ตัวเนี้ยวัสดุก็เป็น แม่เหล็กใช่ไหมด้านนอกนี้ก็เป็นสแตนเลสนะหูเป็นสแตนเลสตัวนั้นเป็นสแตนเลสนะเอาไปใช้งาน นะเอาไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นเก็บของไปหาของในน้ำหรือว่าเอาไปแยกเศษเหล็กออกจาก งานเราเนาะบางทีเป็นพวกทรายผสมกับเหล็กอะไรเงี้ยเอาไปแยกเศษเหล็กดูดออกได้ ดูดออกจากพวกของต่างๆที่เราไม่ต้องการให้มีเศษเหล็กเอาตัวนี้ไปดูดได้ นี่